ความรัก รักตัวเอง รักพ่อแม่ รักครอบครัว รักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์ พยุงกันไป ลากกันไป เข็นกันไปก็ต้องทำ เพราะว่าเรามีศักยภาพมากมาย ประเทศไทยมีศักยภาพเยอะแยะ มีโอกาส แต่มีวิกฤตมาเสมอ เราอย่าทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาอีก ต้องไม่มีวิกฤตขึ้นมาอีก โดยเด็ดขาด เข้าใจ เข้าใจนะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณในกำลังใจ ขอบคุณในความรักที่ให้ผมมา ผมตอบสนองให้ท่าน ไม่น้อยไปกว่าที่ท่านให้กับผม ผมให้ท่านทั้งชีวิตและจิตใจ ผมจะยอมตายเพื่อแผ่นดินผืนนี้ แผ่นดินที่ให้ผมเกิด